สรุปประเด็น คิมซูฮยอนแถลงข่าวถูกบิดเบือนใส่ร้าย
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ จากที่เป็นข่าวสะเทือนวงการเกาหลีใต้ไปทั่วทุกมุมโลก ล่าสุดกับวันที่ 31 มีนาคม 2568 สรุปประเด็นแถลงข่าวทางฝ่ายชายได้ดังนี้ค่ะข้อพิพาทเรื่องการคบหากับผู้เยาว์และการควบคุมทางอารมณ์ หลักฐานที่กล่าวหาว่าฝ่ายชายมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับฝ่ายหญิงตั้งแต่ฝ่ายหญิงอายุ 15 ปี และมีพฤติกรรมการควบคุมทางอารมณ์และการควบคุมทางการเงินเป็นเวลาถึง 6 ปี และใช้สัญญาการแต่งงานเพื่อชักจูงให้ฝ่ายหญิงเซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่และกดดันทางจิตใจ ส่วนกรณีเมาแล้วขับของฝ่ายหญิงทำให้ถูกฟ้อง 700 ล้านวอนและถูกกดดัน จึงทำให้ฝ่ายหญิงคิดสั้น ข้อพิพาทเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเรียวที่มีฉากเปลือยและการใช้ตัวแสดงแทน ครอบครัวของชเวซอนลีถูกคิมซูฮยอนและลูกพี่ลูกน้องของเขาที่เป็นผู้กำกับบังคับให้ซอนลีแสดงด้วยตัวเอง ซอนลีได้รับความกดดันทางจิตใจอย่างมากและเข้ารับการรักษาทางจิตหลังจากถ่ายทำ แถมยังมีนักแสดงหญิงคนอื่นได้ออกมาบอกว่าฉากบนเตียงที่แสดงกับคิมซูฮยอนทำให้ได้รับบาดแผลทางจิตใจเป็นเวลานาน ซึ่งซอนลียังจุดประกายข้อถกเถียงด้านจริยธรรมและเพศอีกด้วย การแถลงข่าวและการตอบของคิมซูฮยอนเน้นย้ำซ้ำๆพร้อมน้ำตาแบบดราม่าหนักมากว่าความสัมพันธ์ของเขากับคิมแซรนเริ่มต้นเมื่อเธอเป็นผู้ใหญ่ โดยคำพูดทั้งหมดแปลได้ว่าเราคบกันประมาณ1 ปี หลังจากที่คิมแซรนเป็นผู้ใหญ่และเลิกรากันไป และไม่เป็นความจริงเลยที่ผมเอาเปรียบเธอตั้งแต่เธอยังเป็นผู้เยาว์เราเลิกกันตอนที่เกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับและมันเป็นเรื่องยากที่จะติดต่อเธอเพราะผมรู้ว่าเธอกำลังคบกับคนอื่นอยู่ ต่อด้วยร้องไห้แบบไม่พักหนักมากพร้อมบอกว่าผมยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดผมใช้เวลานานมากในการมาถึงจุดนี้ ทุกครั้งที่ชีวิตส่วนตัวของผมถูกเปิดเผยผมคิดอยู่ตลอดว่ามาเล่าเรื่องทั้งหมดพรุ่งนี้กันเถอะมายุติสถานการณ์นรกแตกนี้กันเถอะและมันไม่เป็นความจริงที่ผู้เสียชีวิตตัดสินใจอย่างน่าเศร้าเช่นนี้เพราะแรงกดดันจากหนี้สินจากต้นสังกัดผม ผมยอมรับคำวิจารณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจของผมนั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมให้เรื่องที่ไม่จริงทั้งหมดกลายเป็นความจริง ส่วนด้านทนายความของคิมซูฮยอนกล่าวว่า เราได้ยื่นฟ้องครอบครัวผู้เสียชีวิตบุคคลที่ไม่ปรากฏชื่อซึ่งอ้างว่าเป็นป้าของเขา และผู้ทำช่อง YouTube ในข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลแขวงกลางกรุงโซลในวันนี้ด้วย คิมซูฮยอนยังกล่าวอีกว่า ผมคิดว่ามีผู้คนมากมายที่ต้องทนทุกข์เพราะคนคนเดียว ผมขอโทษ ผมรู้สึกเสียใจที่ผู้ล่วงลับไม่อาจพักผ่อนได้อย่างสงบ ซึ่งตลอดการแถลง คิมซูฮยอนก็ร้องไห้หนักมากเลยจริงๆและนี่เป็นครั้งแรกที่คิมซูฮยอนออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการด้วยตัวเองนั่นเอง ส่วนข้อพิพาททางกฎหมาย ตำรวจได้เริ่มการสอบสวนข้อกล่าวหาที่ว่าคิมซูฮยอนทำให้ชื่อเสียงของผู้เสียชีวิตเสียหาย การสอบสวนทางกฎหมายยังไม่สิ้นสุด การเปิดเผยข้อมูลบนโซเชียลเนื้อหาบางส่วนอาจมีการตัดต่อหรือพูดเกินจริงนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์